เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักแบบนี้ Siam ชวนทุกคนมาร่วมงานแห่งความสุขกันครับ กับงานมหัศจรรย์เปรมประชาวนารักษ์ 7-9 กุมภาพันธ์ บอกเลยว่างานนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากๆ กับบรรยากาศที่สุดๆ อีเวนท์ที่ครบทุกอย่างมีตั้งแต่ 7-9 เลยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปจัดเต็มกันนะครับ คุณจะได้พบกับพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่ Community Green Space แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และงานนี้ครับผมอย่าลืมนะลงทะเบียนรับพาสปอร์ต และไปสะสมสแตมป์รับของรางวัลกันฟรีๆ ต่อจากนั้นครับ ไปชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชลวิถีธีรพัฒน์กันด้วย และในงานนี้จะได้ชมละครเพลงสายนาทีแห่งราชัน The Musical พร้อมกับ 3D Mapping ฉายบนต้นไทรครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะทุกคน กับอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดและ Siam ไม่พลาดแน่นอนกับการล่องเรือสายประวัติศาสตร์ บนคลองเปรมประชากรนะและอีกหนึ่งไฮไลท์ครับกับน้ำพุเริงระบำแสงสีเสียง พระราชาผู้ปิดทองหลังพระสวยงามประกอบเพลงแล้วแบบโหมันจะว้าวมากๆเลยนะทุกคน นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครเป็นสายมูแน่นอนครับว่าปีมะเสงจะต้องมูจะต้องมง ก็ไปขอพรเจ้าแม่ทับทิมกันได้ด้วยนะ มีบรรยากาศของดนตรีในสวนนะครับ มีทั้ง CU Band KU Band แล้วก็มีน้องๆเยาวชนมาเล่นดนตรีสดให้ทุกคนดูด้วยนะสำหรับอาหารแล้วถ้าเกิดหิวขึ้นมา บอกเลยว่าร้านอาหารมีทั้งมิชลินมีทั้งอาหารดังๆ เจ้าดังมากันเยอะมากเลย อยากให้ชวนกันมาเยอะๆเลยนะครับ ใครมีคู่ชวนคู่มาใครมาเป็นครอบครัวก็ยิ่งดีงานมีตั้งแต่ 7-9 กุมภาพันธ์นะครับ3โมงถึง2ทุ่มบอกเลยว่าไฮไลท์ของงานเยอะมากๆเลย อยากให้ทุกคนมามีความสุขร่วมกันนะครับ ดนตรีในสวน แสงสีเสียง น้ำพุนิทรรศการครบถ้วนมากๆ อาหารก็พร้อมทุกอย่างพร้อมมารับความสุขกันได้ที่สวนเปรมประชาวนารักษ์ 7-9 กุมภาพันธ์นี้ ใครพร้อมที่จะมาแล้วบอก Siam กันหน่อยครับ